มีชายคนหนึ่ง เขาฝันว่าข้างบนสามศูนย์ข้างล่างสองหก ซึ่ง โดนแดกเรียบ สลากกินแบ่งรัฐบาลหวยเป็นการพนันโดยผู้เสี่ยงทายต้องเลือกซื้อซื้อหมายเลขหวยที่ต้องการแล้ว รอการออกรางวัลตามจำนวนที่ตกลงในประเทศไทยมีหวยทั้งแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ซื้อมาทั้งชีวิต ก็ไม่เคยถูกเลย จนเขาคิดอะไรแผลงๆการฝันนั้นไม่แน่นอน กดสุ่มไปเลยดีกว่า เลขหกตัว แล้วมาดูกันดีกว่าว่า ทั้งชีวิตนี้เขาจะถูกหวยกับเขาบ้างไหม เลขหลักที่หนึ่ง เก้า หรือศูนย์ โอเค อ่ะ แปด เอ๊ะทำแม่งทำแม่งแล้วฮะ เก้า ห้า อีกสองครั้ง สี่ ห้า เอาล่ะ ชายคนนี้เขาตัดสินใจ ถ้างวดหนึ่งเมษา ถ้าเขาจะซื้อตามนี้ มาลุ้นกันดีกว่าว่าว่าเขาจะโดนแดกอีกไหม เก้าแปดเก้าห้าสี่ห้าโอ้ เลขนี้ ไม่ต้องพูดก็น่าจะเสียเงินเปล่า